สวัสดีครับ ชาวพฤษภและแฟนคลับ 12 ราศีครับ ผมอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มจาก YouTube ช่องนัทแอสโตรและช่องณัฐการนำโชคนะครับ มาดูดวงชาวพฤษภช่วงดาวใหญ่ย้ายราศีนะครับ ดาวราหูจะย้ายราศีตั้งแต่วันที่ 30 มีนาคมนะครับ ดาวพฤหัสจะย้ายราศีตั้งแต่วันที่ 8 เมษายน 2565 เป็นต้นไปนะครับ ชาวพฤษภคือท่านที่มีลัคนาอยู่ที่ราศีพฤษภหรือเกิดตั้งแต่วันที่ 15 พฤษภาคมถึงวันที่ 15 มิถุนายนของทุกปีก็ฟังประกอบกันได้นะครับ แม่นเหมือนกันนะครับ ใช้ได้ทั้งลัคนาและราศีนะครับ เป็นไงบ้างครับ มาแลกเปลี่ยนประสบการณ์กันนะครับ ในช่วงปีเศษๆที่ผ่านมาชาวพฤษภ ได้ประสบการณ์อะไรจากดาวราหูทับลัคนาบ้างครับ ถ้าดาวราหูเดิมของชาวพฤษภท่านใดเป็นดาวที่ดีนะครับ จรมาเป็นสีก็อาจจะถือว่าโชคดีทีเดียวนะครับ มีงานเข้ามาเยอะนะครับ แต่ก็อาจจะ ไม่ค่อยมากเต็มที่มากนัก เนื่องจากดาวราหูเป็นนิดนะครับ คนที่ตกงานก็มีเกณฑ์จะได้งานทำนะครับ ก็ถือว่ายัง ถ้าดาวราหูเดิมเสียหรือจรมาเป็นกาลีนะครับ ดาวราหูเดิมเสียคือเป็นดาวลอยอยู่อริมรณะวินาศหรือจรเป็นกาลีจรทับลัคนา นะครับจรทับดาวพุธคู่ศัตรูนะครับ นะก็ทำให้ชาวพฤษภมีปัญหายุ่งยากวุ่นวายมากทีเดียวนะครับ บางคนก็มีปัญหาสุขภาพ บางคนมีปัญหากับคู่ครองคนรัก ปัญหาชู้สาวนะครับ เพราะราหูอยู่เรือนดาวศุกร์ก็เรียกว่าราหูกับศุกรามักเคล้าคลู่โจราระวังภัยนะครับ บางคนก็ มีปัญหาเกี่ยวกับคดีความนะครับ โดยเฉพาะถ้าใครมีดาวตั้งรับเป็นดาวพุธที่เป็นกาลีเดิมอยู่แล้ว หรือราหูจรเป็นกาลีทับดาวพุธเนี่ยนะครับ ก็ทำให้เกิดคดีความเกี่ยวกับเรื่องการงานหรือเรื่องการเงินนะครับ ในช่วงที่ผ่านมาคนที่ใกล้ชิดผมก็มีเหมือนกันนะครับ มีคดีความขึ้นมานะครับ เป็นคนราศีพฤษภ และราศีพฤษภบางคนก็ติดโควิดด้วยนะครับ เพราะราหูเดิมอยู่ มรณะนะครับ จรมาทับ ราศีพฤษภนะครับ ก็ทำให้เกิด ติดโรคโควิดนะครับนะชาวพฤษภนี่เป็นราศีหนึ่งที่ต้องระมัดระวังเรื่องโรคภัยไข้เจ็บนะครับ มาดูว่าจากนี้ไปนะครับ ตั้งแต่ 30 มีนาคม 2565 ถึง 17 ตุลาคม 2566 ปีครึ่งจากนี้ไปนะครับ ดาวราหูจรเข้าเรือนวินาศนะครับ ดาวเจ้าเรือนกัมมะของชาวพฤษภนั่นนะครับ จริงๆแล้วถือว่าโชคดีขึ้นนะครับ ช่วยให้ ดวงชะตาของชาวพฤษภเริ่มดีขึ้น ปัญหาที่แน่นอกก็ถูกยกออกไปนะครับ เรื่องหนักๆนะครับ ดาวราหูก็เหมือนช้างนะครับ เป็นดาว เหมือนถูกช้างทับก็จะเบาลงนะครับ ราหูจรเข้าวินาศดีกว่าราหูทับลัคนาแต่ก็อย่าชะล่าใจนะครับเพราะดาวราหูยังแอบอยู่หลังบ้านนะครับเหมือนโจรแอบซ่อนอยู่ที่หลังบ้าน รอเราเผลอนะครับ จะคอยย่องเข้าบ้านเรานะครับ ราหูเป็น2 4 2 12นะ ราหูเป็น12กับลัคนาก็ถือว่าเป็นช่วงดวงร้าวนะครับอย่าไว้ใจทางอย่าวางใจคน โดยเฉพาะคนใกล้ชิดคนใกล้ตัวจะทำให้เจ้าชะตาเดือดร้อนนะครับ ใครหยิบยืมเงินหรือไปค้ำประกันให้ใครก็ ระวังให้ดีนะครับ นอกจากนี้ต้องระวังเรื่อง การงานเสียหายจากลูกน้องหรือคนใกล้ตัวเพื่อนร่วมงานนะครับ บางคนอาจจะถูกเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดก็ได้นะครับในช่วงนี้ต้องดูแลเรื่องการงานให้ดีนะครับ ดาวการงานเข้าวินาศ แนวโน้มมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเรื่องการงานด้วยนะครับแต่ก็ไม่ต้องกลัวการเปลี่ยนแปลงนะครับ บางครั้งการเปลี่ยนแปลงอาจจะทำให้ชีวิตเราดีขึ้นด้วยซ้ำนะครับดีกว่าเดิมนะครับอาจจะได้งานใหม่ที่ดีกว่าเดิมก็ได้นะครับ จะมั่นคงกว่าเดิมรายได้ดีกว่าเดิมนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวการเปลี่ยนแปลงนะ ขอให้ตั้งใจทำงาน ชาวพฤษภถือว่าเป็นจังหวะที่ดวงดีมากนะครับมีผู้หลักผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุนนะครับ ในด้านดีดาวราหูจรเข้าเรือนวินาศเนี่ยนะครับช่วยให้ชาวพฤษภไม่ลุ่มหลงมัวเมา เริ่มมีดวงตาเห็นธรรมนะครับ จากปัญหาชีวิตที่ผ่านมาช่วงที่ดาวเสาร์ทับลัคนาเนี่ยนะครับก็ให้บทเรียนชีวิต ทำให้ชาวพฤษภเข้าใจกฎแห่งกรรมไม่โลภไม่โกรธไม่หลงนะครับสามารถปล่อยวางได้นะครับ ทำให้ชีวิตสดใสจิตใจสงบสุขมากขึ้นนะครับ สรุปแล้วดวงดีขึ้นจากดาวราหูย้ายในครั้งนี้ครับขอแสดงความยินดีด้วยครับ มาดูดาวพฤหัสนะครับดาวพฤหัสเจ้าเรือนอริลาภะย้ายวันที่ 8 เมษายน 2565 ถึงวันที่ 19 เมษายน 2566 นะครับ 1 ปี เต็มๆนะครับ ดาวพฤหัสจรอยู่เจ้าเรือนลาภะเนี่ยนะครับ เป็นเกษตรด้วยนะครับดาวพฤหัสให้คุณกับชาวพฤษภอย่างต่อเนื่องจากปี 2564 นะครับ ในช่วงปีที่ผ่านมาดาวพฤหัสอยู่กัมมะได้ปัสสาวะเกณฑ์ดวงได้องค์เกณฑ์ทำให้การงานดีมีผู้ใหญ่ให้การช่วยเหลือสนับสนุน วัยเรียนก็ประสบความสำเร็จในการศึกษาเล่าเรียนอย่างงดงามทำให้พ่อแม่ผู้ปกครองภาคภูมิใจนะครับ คนที่หางานทำก็จะได้งานทำอย่างสมใจหวังนะครับ ดาวพฤหัสจรเข้า ลาภะเนี่ยนะครับถือว่าโชคดีมากทีเดียวนะครับเพราะดาว พฤหัสเป็นประธานดาวศุภเคราะห์แถมได้ตำแหน่งเป็นเกษตรมีความมั่นคงเข้มแข็งนะครับช่วยชาวพฤษภมีโชคลาภรายได้ดี รายได้มั่นคงมั่งคั่งยั่งยืนยาวนานนะครับ ยิ่งดาวพฤหัสบดีเดิมของใครเป็นเกษตรที่ราศีมีนและธนูเนี่ยนะครับ หรือ เป็นมหาอุดนะครับที่ราศีกรกฎเป็นมหาจักรที่ราศีพิจิก หรือเป็นราชาโชคที่ราศีเมษเนี่ยนะครับจรมาทับดาวคู่มิตรคือดาวอาทิตย์ ทับดาว คู่ธาตุครับ คู่ธาตุดินก็คือดาวจันทร์นะครับหรือจรมาทับ หรือสัมพันธ์ดีกับดาวอังคารดาวคู่สมพลเนี่ยนะครับ หรือจรมาเป็นศรีเนี่ยจะโชคดีที่สุดในรอบ12 ปีเลยก็ว่าได้นะครับ ถือว่าโชคดีมากขอแสดงความยินดีด้วยนะครับโชคลาภรายได้ดีมากทีเดียวนะครับ แม้ว่าดาวพฤหัสเดิมเป็นประเกษตรคือไม่เข้มแข็งนะครับเป็นนิดมีกำลังต่ำนะครับเป็นดาวลอยอยู่อริมรณะวินาศหรือจรมาเป็นกาลีก็ยังให้คุณอยู่นะครับแต่ก็ให้คุณน้อยไปหน่อยนะครับให้โชคลาภรายได้ก็ให้ได้ไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยนะครับ มีรายได้ดีขึ้นแต่ก็ไม่ได้เต็มที่เหมือนกับดาวได้มาตรฐานดีนะครับ ไม่ได้มากเท่ากับคนที่มีดาวพฤหัสเดิมดีและจรมาเป็นศรีนะครับก็ยังไงก็ดาวพฤหัสเป็นดาว สุภเคราะห์ไม่ให้โทษนะครับมีแต่ให้คุณสถานเดียวนะครับ เพียงแต่ว่าท่านให้มากให้น้อยก็ขึ้นอยู่กับบุญวาสนาของแต่ละท่านนะครับ ดาวพฤหัสจรเข้าลาภะ ได้สิงหเกณฑ์ด้วยนะครับสามารถคุ้มโทษคุ้มภัยชาวพฤษภเป็นอย่างดีแม้จะมีปัญหาใดๆหรือมีคดีความก็จะผ่านพ้นไปได้ด้วยดีนะครับ มีผู้ใหญ่ญาติสนิทมิตรสหายให้การช่วยเหลือสนับสนุน ถ้าจะลงเล่นการเมืองก็มีสิทธิ์ได้รับการเลือกตั้งนะครับชาวพฤษภตอนนี้เนื้อหอมมากนะครับเขาเรียกว่าเป็นคนของประชาชนนะครับเป็นคนมีเสน่ห์ เป็นขวัญใจมหาชนทีเดียวนะครับดาวพฤหัสจุลาภะ การงานก้าวหน้าการค้าการลงทุนประสบความสำเร็จอย่างงดงามนะครับใครที่อยากจะเล่นหุ้นเล่นหวยมีเกณฑ์โชคดีร่ำรวยถูกหวยถูกลอตเตอรี่นะครับ ถ้าใครมีดาว เสาร์อยู่ที่ราศีเมษดาวอาทิตย์อยู่ที่ราศีมีนนะครับ และดาวพฤหัสเดิม ในดวงเดิมเนี่ยดีจรมาเป็นศรีนี่ถือว่าโชคดีมากนะครับขอให้ซื้อลอตเตอรี่ไว้ทุกงวดนะมีโอกาสได้โชคก้อนใหญ่ทีเดียวนะครับเพราะดาวคู่มิตรใหญ่ทับกันอยู่นะ ชาวพฤษภมีโอกาสได้โชคลาภจากดาวพฤหัสนะครับมีโชคลาภจากเพื่อนๆจากการเข้าสังคมสมาคมนะครับยิ่งเข้าสังคมมากเท่าไหร่โชคลาภก็ยิ่งไหลมาเทมานะครับ มีโชคลาภจากนักปราชญ์นักบวชหรือครูบาอาจารย์นะครับ มีโชคจากอาชีพด้านครูอาจารย์เป็นนักกฎหมายนะครับ สรุปแล้วชาวพฤษภดวงดีขึ้นนะครับจากดาวราหูและดาวพฤหัสนะครับจะโชคดีมากทีเดียวนะครับขอแสดงความยินดีกับชาวพฤษภด้วยนะครับ ข่าวดีนะครับ ใครสนใจดูดวงฟรีกับอาจารย์ณัฐการแก้วเพิ่มก็ติดต่อเข้าไปที่สถานีวิทยุ FM นะครับผมจัดรายการทุกวันจันทร์นะครับ 11 โมงถึงเที่ยงนะเบอร์โทรสถานี 022763633 นะครับ 022763633 นะครับ หรือใครต้องการพิสูจน์ความแม่นไม่แม่นรับประกันนะครับรับประกันยินดีคืนเงินนะครับ นะ แถมยัง ลดพิเศษ 50% นะครับสู้โควิดไปด้วยกันนะครับโควิดกลับมาระบาดอีกรอบแล้วนะครับก็ขอให้ระมัดระวังกันนะครับดูแลสุขภาพให้ดีลูกชายผมก็เพิ่งติดนะครับ คนใกล้ชิดก็ติดกันไปหลายคนนะครับปีที่ผ่านมาก็มี เพื่อนสนิทมิตรสหายเสียชีวิตไปกันหลายคนเหมือนกันนะครับเพราะฉะนั้นอย่าประมาทนะครับ ถ้าใครต้องการตรวจสุขภาพดาวพฤหัสกับดาวราหูว่าในพื้นดวงเดิมดีหรือไม่ดีดาวจรมาดีหรือไม่ดีนะครับบางครั้ง เรามองว่าดาวพฤหัสราหูในพื้นดวงเดิมเป็นเกษตรมหาอุดมาจากราชาโชคแต่บางที เช็คดูไส้ในอาจจะเป็นประเกษตรหรือไม่ได้มาตรฐานดีอย่างที่ว่าก็ได้นะครับ เขาเรียกว่าข้างนอกสุกใสข้างในเป็นโพรงนะครับเพราะฉะนั้น ผมจะวิเคราะห์เจาะลึกถึงไส้ชะตานะครับเอ็กซเรย์ ดวงดาวอย่าง ละเอียดถี่ถ้วนนะครับดวงละ100 บาทนะครับดาวพฤหัส101ราหู101นะครับ2ดวงก็200นะครับ นะรับประกันความแม่นไม่แม่นยินดีคืนเงินนะครับ นะบางครั้งบางคนว่าพื้นดวงดีมากผมเคยดูผิดพลาดไปนะครับ คนดูโอ้โหระวังจากดวงดีมาก <laughs> ทายดีไป แต่ภรรยาเขาบอกเฮ้ยไม่ใช่ไม่ดีขนาดนั้นผมก็เอะใจไม่ดีเพราะอะไรไปดูนวังจักรโอ้โหคนละเรื่องกันเลยนะครับ หนังคนละม้วนนะครับเพราะฉะนั้นถ้าจะให้ดีต้องเช็คละเอียด เช็คหลายขั้นตอนนะครับ เช็คว่ามาตรฐานดาว สิ่งที่เรามองเห็นอาจจะไม่ใช่นะครับ ต้องไปดูไส้ชะตาเจาะถึงลำไส้เลยนะครับตับไตไส้พุง มองให้ชัดนะครับ มองให้เคลียร์และจะไม่ผิดพลาดนะครับ บางคนว่าเอ๊ะหมอดูบอกว่าดวงดีทำไมเราดวงไม่ดีก็อาจจะเป็นเพราะแบบนี้นะครับ หมอดูบอกว่าจะดีอย่างง้นอย่างนี้แต่ว่ามันไม่ดีอย่างที่หมอดูว่านะมันก็ขึ้นอยู่กับปัจจัยหลายอย่างนะครับการดูดวงแบบนี้เพื่อถือว่าเป็นไกด์ไลน์นะครับไม่ต้อง เชื่อ 100% นะครับถือว่าแนวโน้มความน่าจะเป็นนะครับมีโอกาสจะเกิดขึ้น มีโอกาสถูกต้องดูจาก YouTube เนี่ยนะครับถูกต้องอย่างมากก็ 60-70% นะครับโอกาสถึง 90-100% เนี่ยน้อยมากนะครับ เพราะเป็นการดูแบบภาพรวมนะครับ ขอบคุณชาวเมษและทุกราศีที่เข้ามารับฟังนะครับ ขอให้ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดติดตามให้ด้วยนะครับถ้าผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ